สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนเกี่ยวกับ เรื่อง Anorectal abscess กับ Fistula in ano นะครับ คือ 2 อย่างเนี้ยมันคล้ายๆกัน แต่มันรักษาไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาเราเจอเนี่ยเราก็จะสามารถรักษาได้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ถ้าเรารักษาผิดเนี่ยบางทีเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยมีความทุกข์ทรมานมากขึ้นนะครับ แล้วก็แบบ หายยากแล้วก็กลายเป็นโรคที่เป็น chronic เป็นเรื้อรังเลยนะครับ ถ้าเรารู้ได้รักษาได้ถูกต้องทุกอย่างก็จะดีขึ้นแล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ Anorectal abscess กับ Fistula in ano เนี่ยสำหรับน้องๆที่สอบ NL2 เนี่ยก็ออกสอบบ่อยนะครับ คือปีหนึ่งมันต้องมีข้อหนึ่งอ่ะไม่ Anorectal abscess ก็จะเป็น Fistula in ano ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกอะไรนะครับ ก็สำหรับ Anorectal abscess นะครับ กับ Fistula in ano เนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ Anorectal abscess เนี่ยจะต้องปวดก้นปวดชัดเจนเลย แต่ Fistula in ano เนี่ยไม่ค่อยปวดเท่าไหร่นะครับ Anorectal abscess เนี่ยมักจะมีไข้สูง ไม่ใช่ไข้สูงมักจะมีไข้ แต่ส่วน Fistula in ano เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีไข้เท่าไหร่อะครับ แล้วก็ Anorectal abscess เนี่ยจะมี acute onset คือ มักจะเป็นเหมือนฝีอ่ะให้คิดว่า Anorectal abscess เนี่ยมันก็คือเป็นฝีรูทวารนะครับ คือเป็นฝีแต่เพิ่นมันไปอยู่รอบรูก้น เพราะฉะนั้นเวลาเป็นเนี่ยมันก็จะปวดบวมแดงร้อนกดเจ็บ แล้วก็เป็นขึ้นมาเหมือนฝี การรักษาก็ตรงไปตรงมาครับ เจอฝีที่ไหนก็ I&D ที่นั่นนะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ตรงนี้มี key point นิดนึงนะครับสำหรับ Anorectal abscess เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องให้ antibiotic เน้นนะครับ Anorectal abscess เมื่อท่านทำ I&D แล้วหรือผ่าฝีไปแล้วเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องให้ antibiotic จะให้ antibiotic เฉพาะในกลุ่มที่ immunocompromised host นะครับ หรือว่าใส่พวก heart valve หรือใส่ prosthesis ในร่างกายต่างๆ เราถึงให้ antibiotic ไม่อย่างนั้นไม่จำเป็นต้องให้นะครับ ส่วนกลุ่ม fistula in ano เนี่ยก็คือกลุ่มเขาเรียกว่าฝีคันธสูตรนะภาษาไทย Fistula in ano เนี่ยมันก็ถ้าเรานึกภาพเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นแบบช่องทางเล็กๆ เลื้อยไปรอบๆรูก้นอยู่ข้างในนะครับเพื่อหาทางออกของหนองนะครับซึ่ง Fistula in ano เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันก็เริ่มมาจาก Anorectal abscess ที่เราไม่ได้รักษาหรือเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปล่อยเอาไว้ มันก็หาทางออกของมันเองจนกลายเป็น chronic disease เป็น Fistula in ano นั่นเองนะครับ ซึ่ง Fistula in ano เนี่ยการตรวจร่างกายจะต้องเจออันนี้ครับ และเป็น key เลยในข้อสอบ และเราในชีวิตจริงเราก็ต้องหาให้เจอด้วย ก็คือ มันจะมีตุ่มหนองข้างๆรูก้นนะครับ เป็น dimple ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีหนองออกมา ถ้าไม่มีหนองเนี่ยเราลองเอามือกดลูดแถวๆนั้นเนี่ยก็จะมีหนองปริ๊ดออกมาตามรูนะครับ แล้วก็จะมีประวัติมีหนองไหลเป็นๆหายหายเลอะกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีไข้อะไรอ่ะ เป็นไม่ค่อยมากแต่น่ารำคาญนะครับ แล้วก็ มักจะทานยาฆ่าเชื้อแล้วดีขึ้นนะครับ มักจะมีประวัติอย่างเงี้ย คนไข้ไปซื้อยาฆ่าเชื้อมาทานเองมีหนองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับตรวจร่างกายก็ต้องเจอ tract หรือเจอตุ่ม ถ้าเจอแบบนี้ให้นึกเลยว่าเป็น fistula in ano นะครับคลำได้ fistula tract การ treatment นะครับสำหรับ fistula in ano นะครับ definite treatment จำให้ชัดเจนนะครับ การ treatment เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 อย่าง 1 คือ supportive 2 คือ definite treatment นะครับ supportive เนี่ยก็เช่น แช่ก้นทานยาแก้ปวดให้ยาถ่ายไม่ให้ถ่ายแข็งอย่างนี้เขาเรียก supportive treatment นะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า definite treatment ซึ่งข้อสอบชอบถามเนี่ย เราจะต้องตอบว่า surgery หรือตอบว่า fistulotomy นะครับ จริงๆการผ่าตัดมีหลายแบบ แต่ มาตรฐานในปัจจุบันคือ fistulotomy นะครับ อันนี้ก็คือ point นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไร ถามว่า fistula in ano เนี่ย บางครั้งเนี่ยนะครับ มาด้วย fistula in ano แล้ว on top ด้วย infection คือ on top ด้วย anorectal abscess เพราะฉะนั้นบางทีตรวจร่างกายเนี่ยจะพบเป็นก้อนและอักเสบขึ้นมา ซึ่งการ treatment เนี่ยก็คือ I&D เหมือนกัน เมื่อไหร่มีฝีก็ I&D ที่นั่น ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็รักษาไปตามเนื้อผ้านะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่าง anorectal abscess กับ fistula in ano ง่ายๆนะครับ ก็ขอให้น้องๆทุกคนนำไปใช้กับคนไข้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ สอบผ่านทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย